เราอยากมองเห็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่มันกลับมา เราอยากมองเห็นประชาธิปไตยที่ประชาชนมีอำนาจ เราอยากมองเห็นกฎหมายที่เป็นธรรม เราอยากเห็นสวัสดิการที่ประชาชนทุกคนมีชีวิตที่ดีอะครับ การมีอยู่ของประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นพลังหนึ่งที่มันจะทำให้ประชาชนมองเห็นอำนาจ มองเห็นว่าเฮ้ยเรายังขาดเรื่องนี้เรายังด้อยเรื่องนี้แล้วเราจะช่วยผลักดันกันได้ยังไงเนี่ยครับส่วนเรื่องของรัฐสวัสดิการเนี่ยครับแน่นอนว่าตอนนี้คือเราถือว่าอยู่ห่างไกลจากคำว่ารัฐสวัสดิการมาก เราเป็นรัฐที่ถูกสงเคราะห์โดยที่อยู่ๆรัฐก็มอบให้และมอบให้ไม่ครบทุกคน แน่นอนว่ามันไม่แฟร์และไม่เป็นธรรม เราคิดว่าถ้าเราในฐานะคนรุ่นใหม่ในฐานะประชาชนเนี่ยครับเราก็อยากจะมีรัฐสวัสดิการที่ คุ้มครองเราตั้งแต่เกิดจนเราตาย โดยที่มันไม่ได้ดูแลแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับมันดูแลเป็นระบบมันดูแลควบคุมทุกคนอะไรเงี้ย เราอยากเห็นสังคมนี้มีสวัสดิการที่ดี สังคมนี้เป็นรัฐสวัสดิการที่คนทุกคนเท่ากันจริงๆนะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้แบบว่าอยากอยู่ในสังคมที่มันเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำเต็มไปด้วยของการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพรวมไปถึงแบบว่าฝันที่มันไม่เป็นจริงสักทีเนี่ยเราก็ไม่อยากอยู่ในสังคมแบบนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะเรายังอยู่ตรงนี้และเรายังเชื่อตรงนี้ครับมันคือเรื่องที่ว่าเฮ้ยถ้าเราช่วยกันส่งเสียง ช่วยกันเรียกร้อง ช่วยกันขับเคลื่อนเนี่ยเอ้ยน่าจะทำให้ภาพฝันในอนาคตอันใกล้มันเกิดขึ้นจริง ถ้ายิ่งพูดกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถี่ขึ้นเนี่ยครับอันนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถสั่นไหวรัฐบาล แล้วทำให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องแบบดำเนินการเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้นได้มากกว่านี้ อีกหลายสิบปีมากกว่าเราจะได้บำนาญถ้วนหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าในมุมนึงอ่ะคือถ้ามันเกิดบำนาญถ้วนหน้าในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับยิ่งเกิดเร็วเนี่ยยิ่งดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ย เราจะออกแบบชีวิตของเราในอนาคต อันไกลเนี่ยได้ยังไงบ้าง แล้วมันจะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยในเมื่อมันมีบำนาญถ้วนหน้าแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีเรื่องอื่นที่มันตามมาอีก ที่มันจะมาดูแลคุณภาพชีวิตของเราอะครับซึ่งไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบรอคอยจนถึงอายุ 60 แต่ว่า ถ้ามันมีบำนาญถ้วนหน้าในตอนนี้มันจะมีเรื่องอื่นๆที่มันตามมา แล้วมันจะดูแลคุณภาพชีวิตของเรา โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่า อนาคตอันใกล้เราจะมีกินหรือเปล่า เราจะใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยครับ